ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนดึกๆนะครับผมนะที่ผ่านมาก็คง ปล่อยคลิปลงไป แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ต่อไปนี้จะปล่อยคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ เมนูนี้จะขึ้นอยู่ด้านข้างนะครับผม ทีนี้มันจะมีปุ่ม shortcut ให้เราใช้ได้อย่างสะดวกนะครับผม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเมนูทางลัดขึ้นด้านข้างนะครับผมเป็นการช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่ไม่ค่อยสะดวกที่ใช้เมนูปกตินะครับผมต้องเลื่อนไปเลื่อนมามากนะครับผมว่าไงเราก็ไปเลยนะครับ ไปที่การตั้งค่า เมื่อไปที่การตั้งค่าแล้วเราก็เลื่อนไปหาเมนู <coughs> การตั้งค่าระบบนะครับ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็เลือกที่การช่วยเหลือพิเศษนะครับ เมนูการช่วยเหลือพิเศษ ทีนี้มาถึงเมนูการช่วยเหลือพิเศษปั๊บ มันจะมีอยู่ประมาณสัก 4 เมนูนี่แหละครับผมกดปุ่มเพื่อเปิดปิดเครื่องวางสายเราก็กดเปิดเลยนะครับ เมนูแรก เมื่อกดเปิดแล้วมันจะเป็นแถบสีเขียวนะครับ เลื่อนไปด้านขวา ทีนี้มาดูเมนูการช่วยเหลือพิเศษจะแสดงฟังก์ชัน ที่ใช้งานบ่อยๆ เป็นเมนูขนาดใหญ่นะครับ เรากดมามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปกดที่ด้านล่างของรูปภาพเราไปกดที่ shortcut นะครับผมของเก่าเป็นปิด เราก็ไปกดเป็นเปิดซะนะครับ แล้วก็เครื่องมันถามมาอนุญาตให้เมนูการช่วยเหลือพิเศษ ควบคุมอุปกรณ์ของคุณอย่างเต็มรูปแบบหรือไม่ แล้วก็อนุญาตนะครับ ทีนี้มันจะขึ้นมาด้านข้างนะครับ เป็นปุ่มสีเขียวจางๆ ตรงนี้เราปรับได้ให้เข้มหรือให้จางนะครับผม เราก็ไปกดที่ตกลงนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านข้าง ด้านขวามือของหน้าจอนะครับผม ทีนี้ เราก็ไปดูเมนู ปุ่มการช่วยเหลือพิเศษนะครับ ปุ่มการช่วยเหลือพิเศษนี้จะมีตำแหน่งเป็นปุ่มแบบลอยตัวนะครับ ขนาดเล็กนะครับ จางลงเมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับผมโอเค ตรงนี้ถ้าเราเปิดมันจะจางลงถ้าเราปิดมันจะสีเข้มขึ้น ถ้าเราไปเปิดมันก็จะจางลงนะครับ ตรงนี้ข้างด้านล่างเป็นแถบสไลด์นะครับ เพื่อกำหนดความโปร่งใสเมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ เราเลื่อนได้นะครับ นะครับ เมื่อเราเลื่อนมาด้านซ้ายมือ มันก็จะสีเข้มขึ้นไม่โปร่งใส ทีนี้ถ้าเราปรับสุดมันก็จะโปร่งใสมากเกินไป มันก็มองไม่เห็นเรากลางๆนะครับ จากนั้นเราก็ กดย้อนกลับทีนึง ทีนี้ถ้าใครยังไม่เปิด shortcut จากหน้าจอล็อกตัวนี้ของเก่า ถ้ายังไม่เปิดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะปิด ถ้าเราไปเปิดปั๊บมันจะเป็นแถบสีเขียวและปุ่มเลื่อน นะครับ จากนั้นเราก็ กดย้อนกลับ นะครับ อ้อเกือบลืมนะครับผม อันนี้สำหรับชาว oppo นะครับผม เครื่อง oppo ทั้งหลายจะมีเมนูตรงนี้นะครับ ก็ไปปรับประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับผม เพราะว่า เมนูของ oppo แต่ละรุ่นนี้จะมีแตกต่างกันไปนะครับ แต่ไม่เยอะ เราสามารถ ปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับผม ถ้าอยากตรงๆก็ oppo a17 นั่นแหละครับ โอเคนะครับ แล้วนี้เราก็ย้อนดูเรามาดูที่เมนู หน้าจอล็อกนะครับผม หน้าจอล็อก จะเห็นแถบสีเขียวๆ มีจุดอยู่ 3 จุด เราลองแตะลงไปนะครับ จะขึ้นมานะครับ เป็นเมนู Assistant นะครับ แล้วก็การตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษ ตรงนี้สำหรับผู้พิการนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ โทษทีนะครับ ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ จะสะดวกนะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้เลย แล้วลดระดับเสียง เพิ่มระดับเสียง แอปล่าสุดนะครับ ลดความสว่าง เพิ่มความสว่างหน้าจอล็อกเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูเอานะครับ โอเคนะครับ ลองแตะดู ลองไปแตะลดระดับเสียงลง ลดระดับเสียงจาก100ต่อหนึ่งครั้งก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อแต่ละครั้งก็ลดลงเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มใหม่เพิ่มก็ขึ้นเป็น 87% ต่ออีกครั้งหนึ่งระดับเสียงเป็น 93 ต่ออีกครั้งหนึ่งเป็น100นะครับเมนูอื่นเพื่อนๆลงไปดูนะครับ ลดความสว่างเพิ่มความสว่างหน้าจอล็อกล็อกไว้แอปล่าสุดก็ไปกดดูการตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษเดี๋ยวผมวันหลังผมเมนูนี้สำคัญนะครับ ผมจะมาบอกว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับเจอคลิปถัดไปคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะครับได้เมนูเปิดปิดตัวนี้เปิดปิดเครื่องนะครับ จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผม การตั้งค่าด่วนตรงนี้การตั้งค่านะครับเข้าตรงนี้ก็ได้การแจ้งเตือนปรับตรงนี้ก็ได้ภาพหน้าจอ ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปลองทำดูแล้วอย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมจะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ